ไฟอันนั้นอยู่ไหน
เดี๋ยวเอาไฟพี่ดีกว่า
ใส่
ปลา
ไหน
ตัวใหญ่เลย โอ้ปลาไฟหมดแล้ว โอ้ย ไม่เห็นเอานั่นก็อุ้ย
ดึงไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวจะไม่ได้ใส่ ใจเย็นนะบาดเด้อ
มันที่ของ
สายห้ามตึงนะไม่เอ้ยห้ามหย่อนนะ อุ้ยตัวใหญ่เลยดิบัส ตัวใหญ่ดิบัส
เอาไฟโคมไฟผมแม้มาส่งสายไอ้สายอย่างนี้
เออเดี๋ยว
ก็อันเดี๋ยวล็อกรถบ่
นั่นน่ะไฟอยู่ตรงนั้น
ไป
บ่ได้ล็อก
โอเคเห็นแล้ว ตอนนี้ครับ ส่วนเลยแคมป์ของเรามาวันนี้ครับ ดูเช็คสายนะครับเช็คสายนะครับนะ
สายอยู่นี่
วัดไซส์นะครับนะวัดไซส์ครับไซส์เท่าไหร่ครับ
นี่ยกไก่นี่โอ้มันก็ยังมาติดตัวไอ้ดิ
ต้องมาปลาขึ้นอยู่เนี่ย
เอ็นป่าอยู่
หนึ่งไซส์เห็นบัน เหลี่ยมๆนี่คือสายด้วยนี่
เฮ้ยอยู่
ดึงปะดึง
ไอ้เก็บคันนี้หน่อยเก็บคันนี้หน่อยเก็บคันซ้ายนี่
มันอยู่เยอะป่ามันตัวใหญ่
นี่เก็บคันนี้นะ
ขั้นแรกอยู่ป่ะ
เออมันคล่อง
อ๋อขั้นนั้นมันคว่ำกัน
เพราะว่าคันนี้มันคว่ำคันนั้น นั่นน่ะมันย้อนมาแหละมันน่ะ หมุนเข้ามาเลยอันอยู่
เฮ้ย
ปลาตัวใหญ่เนี่ยบ้านตัวดีเหรอ
พี่ว่าดึงฮะ
เอ็นกี่ปอนด์พี่
เอ็น12 ปอนด์ที่บอกแล้วใจเย็น ถ้าเบรกได้ถ้าปล่อยเบรกได้ก็ปล่อยไปก่อน เพราะว่าเอ็นมันแค่12 ปอนด์นี่ไม่ใช่
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
นี่ปลายคันนี่
อันนี้ป่ะ
นี่มันมาแล้วนี่
ปลามาเหรอ
เอานี่ไงนี่ไงโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งพี่มันคล่องมันคล่อง
เบรกเบรกเบรกเออโอเคไม่นะค่อยๆปล่อยเบรกไป
ผมปล่อยอยู่เอาปลด
ซองไงนะซองไงนะ
ส่องไฟได้นี่เออ
ยี่สก
ยี่สก
บ่ยี่สกกับนนจันทร์ อ๋อโอเค
โอเค
ปล่อยเบรกได้ปล่อยเลยไม่เป็นไร เพราะว่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาให้หงาย เอาให้หงายเลยไม่ต้องรีบเราไม่รีบ
นี่เออซ่องยานี่แหละ เห็นว่ายานี่เออ
เอาให้หงายเราขึ้นมาข้างบนเลยเพราะว่าเราไม่ลงไปน้ำลึก
มาแล้วมาแล้วนี่
นี่
นี่
ใช้สามใช้สามใช้สามใจเย็นเด้อ
โอ้
ตั้งขั้นมาตั้งขั้นไว้ให้ action ช่วยให้ action ช่วยหน่อย เอาให้หงายท้องก่อนใจเย็นเลยเราไม่รีบไม่รีบลงมาหัน หางพาปลา ไปพุ่นไปพุ่น
ไปพุ่น
ซ้ายมือ
ขึ้นรถซ้ายซ้าย
ซ้ายมือ
ไหน
นี่เบื้องน้ำเบื้องน้ำเบื้องน้ำ ซ้ายสุดอีกไหมปลาขาวๆอยู่นั่น ใจเย็นเลยเอาให้หงายท้องก่อนแล้วค่อยขึ้น
ถอดรองเท้าเลยพี่
เริ่มแล้ว
โอ้
พี่ถอดรองเท้าเลย
เดินถอยหลังแล้วบัสเดินถอยหลังไป
เดี๋ยวยังมาเมย เราไม่มีที่ตักเดี๋ยวมันฟักพองง่าย
มีผ้าอะไรสักอันนึง ธงสวนเลยแคมมาเอาธงสวนเลยแคมมาเร็ว เอาธงสวนเลยแคมมาให้พี่หน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ใช้ธงก็ยิ่งดีจับได้นะ
ใส่ที่ใส่แม่ นั่นแหละเขา
วางอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละเอามา
แล้วมาของอันท้ายเจ็ดไม่ได้ แล้วบางทีเรื่องอัน
มาแล้วพี่มาแล้วมันของ
มาแล้ว
บัสต้องเดิน
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอยหลังบัสต้องเดินถอยหลังบัสปลามันยังไม่นั่น
มันยังไม่เหนื่อยเลยนะ
ปลายังไม่เหนื่อยนะบัส ปลายังไม่เหนื่อยใหญ่มันขึ้นปลาสั้นตั้งคันสูงสูงสูงไว้ตั้งคันสูงไว้เลย
อ่ะพี่เตอร์
บัสตั้งคันสูงไว้เอาให้มันจนลอยท้องหงายท้องเข้ามานั่นแหละเดี๋ยวพี่จะลงไป
ว้าว
บัสเดินถอยหลัง
เดี๋ยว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 เข้าไปพึ่ง
คนเดินถอยหลังบัสเดินถอยหลังไปได้
เห็นบอกตัวโคตรใหญ่เลย
ใหญ่
คันเอาไปเท่าเดิมบัสเดินถอยหลังไปเข้าไปข้างในนั่นแหละเดินถอยหลังไปถอยหลังไปเรื่อยถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไปบัสถอยหลังไป
วิธีวางแผนของเขาที่ใส่ละ
ว้า
แม่ลง
โอ้โอ้โอ้
ได้
แม่ดู
โอ้
ว้าว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป้
โอ
โอ้โห
ปาด
เฮ้ยได้เชือกอะไรมาวะ
What the hell going on
ไปสิ
ปาด
มีกระชังแล้วมีกระชังก็ไม่ตายหรอก
โอ้โห
โอ้ย
ปลายัง
ยี่สก
ยี่สิบเหรอ
ปลายี่สก ไซส์
ลิกุมดู
เท่าไหร่ไม่รู้
เยอะ ไม่
ไซส์เท่าไหร่ไม่รู้
ป้า
อันนี้ไซส์น่าจะไซส์6ประมาณ6ไซส์เท่าไหร่ไม่รู้
ปล่อยได้ เดี๋ยวนะหนูถ่ายคลิป
คนโสดมันก็มาอย่างนี้แหละอันนี้เบ็ดไทยครับดูไหม
แป๊บนึงหนูถ่ายคลิปให้
ปา ด
เดี๋ยวหนู
ยกเสียงยกสิ
หนูลอยปล่อยน้องได้ไหมอ่ะ
ยกยังไง
ตุกไปยกเลย
โอ้
ไม่เอา
ยกขึ้น
อาจจะ
ยกมันได้ต้องมีคนมาจับโอ้ปาด
เดี๋ยวหนูถือให้
เดี๋ยวเพิ่งกดเบ็ด
โอ้ย
ปาด
ก่อนก็ได้
โอ้ยสงสารน้องขอชิลอยปล่อย
เอา
<laughs>
เอา
แต่
ฮะ
ไปขยับเชือก
ผัวรักหนูก็ไปเกลียหนูอยู่ จนผัวถามมาป้ามันยังมาตายอีกทีวะ
กดมันลงกดมันลง
เดี๋ยวมันก็กดอยู่มันกดไม่ได้
เพราะว่าไข่เกลียหนู
ติดปากเต็มๆผู้ชม ยี่สกไซส์ ขี้เหร่ก็10เอ้ยไม่ใช่
ตัวสองดวงมัน
6ขี้เหร่ไซส์6
คีบด้วยคีบด้วย
มันไข่นะเดี๋ยว
คีบด้วย
พี่ว่ามันไข่
ไอ้น้องมันยี่สิบ
ถ้ายี่สกจะสู้เบ็ดได้แค่นี้แปลว่ามันไข่ถ้าปกติมันจะสู้เบ็ดหนักกว่านี้
ปล่อยดีไหมอ่ะ สงสารน้อง อุ้ยคุณล่วงเหยียบอะไรล่ะเนี่ยมะม่วง
ถ้ามันไม่ไข่มันจะสู้เบ็ดหนักกว่านี้นะอันนี้คือพี่ว่ามันไข่
ไม่ว่าขายเหรอ
หัวดอก
ใช่พี่ว่าไข่
ปลาแม่น้ำมันวัน
ปล่อยเขาไหม
อุ้มขึ้น
อ่ะเดี๋ยวอุ้มให้อ่ะไปยืนกัน3 คนอ่ะเดี๋ยวถือไฟให้มา ฮึบมาแล้วก็ปล่อยน้องไป
ปาด